สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับ นี่มีตัวอะไรบ้างเหมือนกันเลยนี่นี่ แล้วก็คือเจ้า gorilla นะครับ เป็น สัตว์ นะครับ ที่อยู่ในหนังบ่อยแต่เราพบเจอในหนังบ่อยมาก ในไม่ว่าจะเรื่องคองกำเนิดพิภพวานรนะครับ นะ อันนี้เป็นสีเขียวจริงๆมันเป็นสีดำนะแต่ผมเอามาพ่นสีมานะครับ ก็ดีนะเด็กๆเด็กๆชอบนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้ก็สามารถให้เอา เด็กไปเล่นได้นะครับ นี่ส่วนเจ้านี่นะครับก็เป็นเจ้า zebra นะครับ ก็คือเจ้าม้านั่นเองนะครับเอ้ยม้าลายนะครับ ไม่ใช่ม้านะครับ ว้ายโอ้โหเสียง เสียงยังกันแบบตู้ม้าในสมัยก่อนเลยนะครับ อืมนะ อ่ะต่อไปดูอะไรกันดีนี่ดูเจ้าช้างน้อยนะครับ อันนี้เป็นช้างเพิ่งจะเกิดมาแค่ไม่กี่วันนะครับ เพราะตัวค่อนข้างจะเล็ก แล้วตอนนี้ก็เป็นช้างที่หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ สีฟ้าเกิดมาวันเดียวกันนะครับ แต่คนละพ่อคนละแม่นะครับ เห็นนะ ไอตัวนี้จะปรีดปราดไอตัวนั้นจะอืดอาดสีฟ้าจะอืดอาด อ่ะไป นี่เจ้าไทรเซราทอปเหมือนกัน อันนี้เป็นลูกแฝดนะครับ นะ เป็นลูกแฝด อ่ะอ่ะมา นะมันจะมีตัวเร็วกับตัวช้าเห็นไหม ตัวสีส้มมันจะเร็ว นะไอตัวนี้มันจะช้า อันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ดูต่อไปนี่ดู ช้างลูกเดี่ยวนะครับ ตอนนี้ เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ พอวิ่งไปสักพักนึงปุ๊บมันจะกระดิกหางปุ๊บเตรียมตัวสตาร์ท let's go นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ซื้อมาใน Shopee นะครับ ลองไปเลือกหากันดูนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาน้องๆ และเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย